ที่อิรักนะครับก็พบว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับล่าสุดจากข้อมูลก็พบนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า 5 คนครับ เจ้าหน้าที่ป้องกันภัยพลเรือนชาวเคิร์กในอิรักก็เปิดเผยนะครับว่าเกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศหลังจากพบครับว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 8 คนนะครับแล้วก็มีผู้สูญหายอีก 3 คนโดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลทางตอนใต้ของเมืองเออร์บิลเมืองเอกของภูมิภาคปกครองเคอร์ดิสถานของอิรักที่ถูกน้ำท่วมอย่างหนักนะครับเหตุการณ์น้ำท่วมดังกล่าวนี้เกิดขึ้นช่วงกลางคืนที่ผ่านมาครับประชาชนในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลว่าเห็นรถยนต์คันหนึ่งที่มีสมาชิกครอบครัวติดอยู่ภายในรถถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดพาไปแต่เหตุการณ์นี้ถือว่าเคราะห์ดีนะครับที่รถคันดังกล่าวนี้ลอยไปติดอะไรบางอย่างที่ขวางอยู่ครับจึงไม่ไหลไปตามกระแสน้ำสถานการณ์น้ำท่วมและพายุฝนถล่มรุนแรงมักเกิดขึ้นหลายพื้นที่ของอิรักในช่วงฤดูหนาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคเหนือของประเทศแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่รุนแรงเหมือนกับครั้งนี้ครับโดยก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 2018 นะครับเคยเกิดน้ำท่วมฉับพลันในภาคเหนือของอิรักส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายคนแล้วก็ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนไปหลายพันคนครับ โครงสร้างพื้นฐานส่วนใหญ่ของอิรักถูกทำลายเสียหายในช่วงเกิดสงครามที่ยืดเยื้อหลายสิบปีและมาตรการคว่ำบาตรรัฐบาลของซัดดัมฮุสเซนอดีตผู้นำอิรักและสหรัฐส่งกองทัพบุกยึดอิรักเมื่อปี 2003 ทำให้เกิดสงครามกลางเมืองแล้วก็ยังไม่ได้รับการฟื้นฟูนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้าอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือนกดไลค์กดแชร์ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ